รากฏว่ามันมีข้อมูลใหม่ออกมาตอนนี้ตอนแรกเนี่ย5คนเนี่ยให้การตรงกันแต่เริ่มมี1คนในนั้น ให้การไม่ตรงกับอีก4คน
อืม
เอ๊ะ คนนั้นจะทำให้คดีมันพลิกหรือเปล่า
อ่า
คนคนนั้นจะทำให้ความจริงมันปรากฏหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้คำว่ากลับคำให้การเนอะเป็นการให้การไม่ตรงกัน
ค่ะ ใช่
อ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย ต้องบอกแบบนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่า
ดิฉันได้มีการสอบถามคุณแซนนะคะว่าจนถึงตอนนี้
ชุดสืบสวนเนี่ยไปได้ข้อมูลจากพยานปากสำคัญโทรศัพท์มาให้ข้อมูลบนเรือ
คุณแม่ คุณแตงโมหรือยังซึ่งคุณแซน
ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุจนถึงช่วงที่คุณแตงโมเนี่ยเธอตกน้ำลงไปจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
ยังไม่ได้ เพราะว่า แซนไม่มี คุณแม่ แล้วก็คุณแซนก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ มันกลับไปเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ
อืม
มันไม่ใช่ข้อมูลชุดแรกที่ออกมาก่อนหน้านี้ ข้อมูลที่ได้คือหลังจากที่กลุ่มคนบนเรือใช้ว่าแก๊งสปีดโบ๊ทละกันนะ
ตอนนี้น่าจะไปอีกระยะหนึ่งเลยค่ะเพราะว่ายังไม่มีการเปลี่ยน
ครับ
ทานอาหารกันเสร็จ
ตำแหน่งคุณแซน
ทั้งหมดลงเรือไปเพื่อถ่ายภาพชมวิว
คือจุดที่ มีการ
ทีนี้ ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับ
ขุดศพของคุณแตงโมเนี่ย ถูกระบุว่าน่าจะอยู่แถวๆวัดข่าว
ใกล้กับจุดเกิดเหตุ มีคนคนหนึ่งในเรือคุณผู้ชมฟังข้อมูลนี้นะคะ มีคนคนหนึ่งในเรือ มาขอทดลองขับเรือ ซึ่งตำแหน่งคนบนเรือตอนนั้น ก็มีบุคคลคนหนึ่งนั่งข้างๆตรงเบาะผู้โดยสาร ส่วนที่หัวเรือก็จะมี2คน
อืม
ขณะที่คุณแตงโมกับอีก1คนยืนจิบไวน์อยู่ที่ท้ายเรือ ลักษณะของการยืนทั้งคู่จะหันหน้าไปทางหัวเรือ ซึ่งคุณแตงโม ยืนอยู่ ทางด้านขวาของอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่ไปช้าๆแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตำแหน่งนะคะซึ่งมันก็จะมีความเกี่ยวพันผูกโยงไปแล้วก็ไปตอบคำถามว่าจริงๆจริงหรือเปล่าที่คนบนเรือเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหรือไม่เห็นคุณแตงโมเนี่ยไปที่ท้ายเรือแล้วไปฉี่ตามคำให้การของเพื่อน
อืม อืม
ในเรือตอนนั้น
ครับ
แสดงว่าตอนนี้มี1คนมาขอขับเรือ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามี1คนมาขอขับเรือแล้วถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตอนที่ปอบอกว่ามี2คนที่ขับเรือวันนั้น
ก็คือตัวปอเองหนึ่ง
ตัวปอเองกับ
โรเบิร์ต
แสดงว่า1คนคนนั้นใช่โรเบิร์ตหรือไม่
ครับ
นะต่อค่ะระหว่างที่มีคนขับเรือนะคะคุณผู้ชมคนขับคนนั้นที่เพิ่งจะลองขับเรือเนี่ย ด้วยความไม่คุ้นชินไงนึกออกไหมคะ
อืม
คนไม่เคยขับเรือเนี่ยเรือเนี่ยอย่างที่บอกไปขับยากกว่ารถมากนะคะ ด้วยความไม่คุ้นชินตอนที่ไปทดลองขับเรือคนคนนั้นดิฉันไม่ได้บอกนะคะไม่ได้ระบุนะคะว่าหมายถึงใคร
อืม
คนคนนั้นมีการออกตัวแบบกระชากอย่างแรงนี่แหละค่ะเป็นเหตุให้คุณแตงโมเธอเสียหลักล้มหงายท้องจนกระทั่งตกเรือ เพราะตอนแรกที่ดิฉันพยายามบอกว่า คุณแตงโมเนี่ยเธอไปท้ายเรือใช่ไหม
ครับ
ไปยืนอยู่กับอีกคนหนึ่งนั่นแหละค่ะพอคนคนนั้นไปลองขับเรือปุ๊บด้วยความที่ไม่คุ้นชินเรือมันกระชาก
อืม
ก็เลยทำให้คุณแตงโมเนี่ยตกเรือ แล้วเธอก็ดิ่งลงไปสู่ผิวน้ำ ก่อนที่จะดิ่งลงไปสู่ผิวน้ำเธอได้คว้าแขน เป็นแขนขวาของคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอเพื่อหาหลักยึดไม่ให้เธอเนี่ยตกลงไปในน้ำ
ครับ
แต่กลับถูกสะบัดออก เพราะก็กลัวว่าตัวเองจะตกเรือไปด้วย ทำให้คุณแตงโมนี่แหละ จังหวะนี้เธอตกเรือค่ะ เธอตกจากเรือสปีดโบ๊ทลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะขาทั้งสองข้างคล่อมเครื่องเรือ จนเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต ซึ่งคำให้การของพยานและบุคคลในเรือทั้ง5คน มาถึงตอนนี้แปลว่าอะไรคะ เริ่มไม่ตรงกันแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรไปฉี่ใช่ไหม
คุณผู้ชมจำข้อมูลชุดที่คุณปุ้ยเล่านะและย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
คุณแซนบอกว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่
ใช่
คุณแตงโมเดินไปเพื่อที่จะไปนั่งปัสสาวะตรงท้ายเรือแล้วก็เอามือสองข้างจับขาเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็แหวกชุดบริสุทธิ์แล้วก็นั่งปัสสาวะแล้วก็ลื่นตกไปซึ่งข้อมูลนี้มันคนละชุดข้อมูลกันกับเมื่อสักครู่เลยนะ
ใช่ค่ะ